สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับ อุ่นเครื่องไวนิดนึงนะเพราะว่า Ranger เดือนนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้คงจะรอแค่ตัวแสงและมืดตัวเก่านะครับ ซึ่งมาแน่นอนนะได้คาดการเอาไว้นะครับว่าน่าจะมานะครับหลังจบ stage event ของรอบนี้นะ เพราะว่า เดือนหน้านะครับศัตรูใน stage event เนี่ยน่าจะเป็นธาตุแสงธาตุมืดแล้วล่ะ แล้วก็นำธาตุแสงธาตุมืดเก่านะครับ กลับมาขายนะครับเป็นธาตุที่ชนะทางนั่นเองนะ อันนี้รอดูแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ผมนำโคโรโบเก่านะครับมา 5 ตัวนะครับ4โคโรโบนะ เพราะว่าเป็นโคโรโบซ้ำกัน2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะนำมาเล่น PVP นะครับ น่าจะลีก Master 3นะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะ Ranger 5 ตัวนะครับที่ผมนำมานะครับ เก่ากึกเลยทีเดียว ผมบอกเลยว่าหลายคนมาไม่ทันแน่นอนนะ Ranger ตัวแรกครับเคนชิโร่เคนชิโร่นะครับก็หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ มาเมื่อเดือนพฤษภาปี 59 นะครับ ก็ 4 ปีกว่าแล้วนะ ตัวนี้เคยเป็นตัวที่โหดมากนะครับทั้งใน PVP นะครับ แล้วก็ guild raid นะครับ ตัวนี้นะครับก็มี skill เดียวเพราะว่ายังไม่มีร่าง Ultra นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ buff ทาง cri นะครับ 30 เท่าติด 24 วินะครับ skill นี้กว้าง 0 จุดนะครับ เพราะว่า buff ตัวเองเท่านั้นนะ แต่ skill buff 0 จุดเนี่ยมันอาจจะ bug นะครับติดกับ Ranger ตัวอื่นได้ที่เดินมาทับตำแหน่งกันนี่เคยทดสอบให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ cooldown skill 25 วินะครับนานมากเพราะว่า skill เนี่ยมันติดนานตัวนี้ค่อนข้างจะโหดนะในอดีต ตัวนี้บอกเลยว่าโหดมากครับราโอนะครับทั้ง PVP นะครับทั้ง guild raid ตัวนี้นี่คือโหดสุดๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่มี damage นะครับแล้วก็ทะลุอมตะนั่นเองกว้าง 300 จุด cooldown skill 4 วินะครับฉะนั้นเนี่ย skill นี้เขายิงยิกยิกเลยนะครับ มาจากโคโรโบเดียวกันครับหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับก็ 4 ปีกว่าแล้วนะ ปัจจุบันคือบอกเลยเอามาเล่นไม่ไหวหรอกผมนำมาทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อมาครับ Brown Silver Leos นะครับตัวนี้มาจากโคโรโบ Monster Hunter นะครับของ Capcom นะก็ไม่แน่อนาคตเนี่ยอาจจะมาได้อีกนะครับ เพราะว่าMonster Hunter นะครับก็มีตัวละครเยอะแยะมากมาย ผมจับตาดูนะ ผมคิดว่ามีโอกาสกลับมาได้อีกในอนาคตนะครับ ตัวนี้ก็เคยเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับโคโรโบนี้มาตุลา58 นะจะ 5 ปีแล้วนะครับ นานมากนะ ตัวนี้นะครับมันค่อนข้างเป็น meta เพราะว่า damage เมื่อก่อนเนี่ย damage หนักกว่านี้นะมีการโดนปรับนะครับไปนานมากนะครับ เมื่อก่อนโอ้โห damage โหดมาก แล้วก็ stun 1 วินะครับมันจะข้ามไปยังกลุ่มข้างหลังนะครับ skill กว้างแค่ 160 จุดนะครับ แต่ว่า cooldown skill 4 วินะครับ ผมใส่เกียร์ทางประยุกต์เลยนะ เพราะว่า Ranger มันเก่ามากยืนไม่ไหวแน่นอนนะ ผมก็เน้นปล่อยตัวไวกับ รถนะครับรถแร่ไปเลยนะครับ เกียร์แบบนี้นะครับสามารถนำไปใส่กับ Ranger สายไหวพริบนะครับใช้เล่น stage หลักระดับยากได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับชูนกยักษ์นะครับมาจากโคโรโบละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะครับซึ่งมาหลายตัวละเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะเช่นมารขาวดำนะครับฝงซื่อเหินอะไรประมาณนี้มาจากละครหุ่นกระบอกไต้หวันทั้งนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว buff เจ๋งตัวนี้ buff เขาเจ๋งมากนะครับ buff เคลื่อนที่ไวนะครับหลบ skill เน้น2อย่างนี้2อย่างนี้ก็จะช่วยทีมได้ค่อนข้างจะดีนะครับเป็นตัวที่ skill buff หน้าป้อมแล้วก็ยืนค่อนข้างจะไกลมาก นี่ยืน725เลยนะถือว่ายืนไกลมากครับเมื่อกี้เจ้าบราวน์เรออสเนี่ยก็โอ้โหยืนไกลเหมือนกัน500กว่านะเดี๋ยวดูทีนึง คือมันเป็นตัวที่ยืนค่อนข้างไกลนะครับ517มันก็เลยฆ่ายากมากนะครับในยุคก่อนนะคือ Ranger ตัว damage 999อ่ะมันก็พอจะมีแล้วล่ะแต่ว่าบางทีมันก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างครับนี่ตัวนี้ครับ skill เขาก็จะ buff หน้าป้อมนะครับ skill กว้าง500จุด cooldown skill 4วิก็เรียกได้ว่า buff ยิกๆนะเป็นตัวที่เก่งครับปัจจุบันก็ได้นะเพราะว่า buff วิ่งไวบวกหลบ skill ใช้งานได้แน่นอนครับ ก็มาเมื่อเมษา59ครับ4ปีกว่าแล้วนะแต่ละตัวนี่โคลาโบ4ปี5ปีทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะมาดูกันตัวสุดท้ายครับตัวนี้น่าจะดู ใหม่สุดนะครับเพราะว่ามีร่าง ultra แล้วนะครับจอมโจรคิดจากโคโรโบโคนันนั่นเองนะครับก็มาเมื่อตุลา59นะครับก็กำลังจะ4ปีนะครับ อาจจะมาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่ามันมี ultra แล้วแต่ยังไม่มี hyper ไงก็ไม่แน่นะอาจจะมาอีกก็ได้นะครับตัวนี้โหดมากเช่นเดียวกันนะครับใน PVP นะครับถือว่าเป็นตัว meta เลยนะเพียงแต่ว่ามันถูกขัดแข้งขัดขานะครับด้วยแชมเปญคือมันออกมาในระยะเวลาที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็เลยตีบวกเละเทะนะคือผมเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูเลยว่าการตีบวกผิดพลาดแบบนี้มันเสียดายกบนะครับผมก็เลยนำมาแนะนำว่าให้เก็บกบครบ20ตัวก่อนนะค่อยเลือกปั้น Ranger เจ๋งๆที่สุดมาสัก1ตัวนะครับถ้าไม่มีจริงก็ต้องอดทนรอต่อไปนะถ้าอยากจะเล่นเก่งต้องเล่น step นี้ครับปัจจุบันนี้บอกเลยว่าต้องเล่น step นี้การปั้น max ในยุคปัจจุบันสายฟรีทำได้ง่ายมากครับผมใช้คำนี้เลยนะไปดู ID 6 ได้ครับ damage นะครับแล้วก็ไม่ทะลุอมตะนะ damage แล้วก็ทำให้กระเด็นถอยหลังนะครับ skill 999 จุด cooldown skill 2 วินะครับเน้นย้ำนะ2วินะครับยิงกันตลอดเวลาเลยทีเดียวครับตัวนี้ไม่มีการตีธรรมดาเลยออก skill อย่างเดียวนะครับเพราะว่า skill 2ครับก็เป็น damage พิษนะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับกว้าง 999 จุดเหมือนกัน cooldown skill 6 วินะครับฉะนั้นเนี่ยไม่มีเวลาตีธรรมดาแน่นอนโอเคผมจัดมา5ตัวนะครับคงมีตัวนี้นะที่อาจจะ buff ช่วยทีมได้บ้างครับตัวนี้อาจจะมีการ stun ป่วนได้ทีละ1วินะมัน stun วิหนึ่งนะครับ ก็อาจจะช่วยได้บ้างครับส่วน Ranger ตัวหลักนะครับผมก็ใช้ธาตุละ1ตัวเลยนะก็เป็น เมลิโอดัสนะครับ ซากุระนะครับจระเข้นะครับบราวสกุมินะครับแล้วก็โคนี่อามาเจสึนะครับเดี๋ยวไปตะลุย PVP ดูกันนะ หลักๆก็คือใช้5ตัวนั่นแหละ แล้วก็นำตัวเสริมครับมาช่วยครับเป็นลีก Master 3นะครับ ผมจะหลีกเลี่ยงตัวบินนะจะไม่ตีทีมที่มีตัวบินนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะครับมาเจอกับ ทีมนี้ครับ โอเคมาดูกันครับว่า จะชนะได้บ้างหรือเปล่า คือชนะเนี่ยมาจาก 5 ตัวแรกอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตัวที่นำมาเสริม นะครับมันจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหก๊อปปี้นะครับบราวเรออสครับก๊อปปี้ปุ๊บนี่เดี๋ยวผมจะปล่อยออกมาช่วยบ้างนะครับ บอกว่าราโอก็ไม่แน่นะราโออาจจะแบบว่า0 จุดก็จริงนะครับแต่ว่าอาจจะติดบั๊กก็ได้นะครับโอ้โหเขาก๊อปปี้ไปเพียบเลยนะครับ ค่อยๆปล่อยยื้อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างหลังนะครับ โอ้โหเขา buff ขโมยตัว buff เราไปแล้วก็ใช้งานอย่างโหดเลยทีเดียว โอ้โหแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย มาดูครับว่าจะยื้อไหวไหม คือมันก๊อปปี้ โหดเกินนะ จังหวะนี้ เอาอยู่หรือเปล่าผมก็จะยื้อนะครับยื้อให้ได้นานที่สุดเพราะว่าเขาก๊อปปี้ไปเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้ส่วนตัวเสริมนี่ ไม่ได้ช่วยเลยนะ โอ้มาถึงรอบแรกนี่ก็น่าจะเละผมพัดออกก่อน บัฟวิ่งไวไปนะครับ โอ้โหติดนะครับ ติดอะไรเนี่ยโอ้โหต้นไม้ของ เจ้าคิงนะครับ ได้ขยับขยาย ตำแหน่งยืนกันสักนิดหนึ่งนะ โอ้แล้วเขาก๊อปปี้ไปหนักเหลือเกินนะครับ แล้วก๊อปปี้ไปนี่บอกว่ามา stun คืนด้วยนะ แล้วก็ buff นะครับ คือ buff กันยิกๆเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย เราก็พอจะ ยืนยื้อได้บ้างนะครับ เอาทีมแรกก่อนเอาทีมแรกก่อน ทีมหลังยังไม่ไหวนะ ตัวเขาก๊อปปี้แบบว่า ดุมากนะครับ
Fueled by them to see the horizon.
Turn us to thousands, and we'll grow.
โอ้แต่ดูนะครับว่า เฮ้ยพอจะยืนได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะยืนได้แล้วครับโอเคเราตั้งลำได้แล้วครับ นี่ครับรอฟ้าผ่าจังหวะนี้ฟ้าผ่าแล้ว Ranger จะตีได้หนักขึ้นนะ โอ้ยเอาอยู่แฮะแต่เอาอยู่จาก5ตัวหลักนะไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ โอ้โหยื้อกันเหนื่อยเลยครับ แต่เอาอยู่ครับโอ้โหเป็นไง นี่ครับบัฟจากชูนกยักษ์ โอ้โห โอ้เหนื่อยนะ ค่อนข้างจะ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เอาชนะได้นะครับเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนทีมสักเล็กน้อยแล้วกันนะ นี่ผมขอเอาทนายนะครับมาลองเล่นนิดนึงนะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยผมเอาเขาไม่ค่อยอยู่นะครับต้องการจะ หยุดยั้งสักนิดนึงนะ สรุปในนี้นะครับก็กลายเป็นว่าตัวชูนกยักษ์เนี่ยเหมือนจะบัฟได้ค่อนข้างเยอะนะที่เหลือก็โดนก๊อปปี้ไปแบบกระจุยกระจายเลยนะครับ โอเคมาเจอทีมนี้ครับ เจอไทกะจะไหวไหมเนี่ย ไปลุยกันต่อครับชนะได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าชนะก็เพราะทีมแรกนั่นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเราแค่นำมาทดสอบให้ดูนะครับ โอเคทนายครับ จะเป็น MVP อีกหรือเปล่านะเพราะว่ามันช่วยนะครับหยุดยั้งนะครับศัตรูได้ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ ไปต่อครับมีระยะยืนแบบนี้น่าจะพอ ยื้อๆกันได้บ้างครับ มีสตันข้ามกลุ่มไปข้างหลังนะครับตัวบราวซิลเวอร์เรออสนะครับ นี่ครับส่วน buff ไม่ไหวแล้วอันนี้เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วนะครับ โอเคเราแช่ป้อมคนนิดนึงครับ ขอทำลายกลุ่มก่อน เยอะเหลือเกินนะครับ โอเคทำลายกลุ่มได้เรียบร้อยครับอันนี้ถือว่า กลับมาพลิกเป็นได้เปรียบแล้วนะครับ
Finding life along the way, melodies we haven't played.
ยังอยู่ดีไหมอ่ะข้างหลังอยู่ได้ครับโอ้โหแต่ว่าไอตัว ราโอนะครับเคนชิโร่นี่แบบได้อยู่นะเคนชิโร่นี่ยังยืนได้อยู่นะครับ
Create a song.
นี่อ่ะข้างหลังยืนได้ครับ ทั้งบราวซิลเวอร์เรออสครับสังเกตนะมีการ stun ข้ามไปกลุ่มหลังเล็กๆน้อยๆนะครับข้ามนะครับข้ามนะโดนนะครับซิลเวอร์เรออสนะครับนี่ครับ เห็นไหม ดูดีๆครับมันมีมึนของ ตัวเมลิโอดัสนะครับกับมีมึนของบราวซิลเวอร์เรออสซึ่งซิลเวอร์เรออสเนี่ยมันจะข้ามไปกลุ่มข้างหลังนะครับนิดๆนะครับอาจจะโดนแบบ ตัวสองตัวอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเมลิโอดัสนี่จะเป็นข้างหน้านะครับ นี่ครับพอข้างหลังยืนได้นะครับดูนะ มันยืนแบบค่อนข้างจะไกลนะครับ เนี่ยยืนแบบติดป้อมตัวเองเลยนะครับแล้วก็มาช่วย stun นะครับที่เหลือ เคนชิโร่นี่อยู่ได้นะลาโอก็มีอยู่บ้างครับเพราะว่าฝั่งเราเป็นฝั่งบุกนะ ถ้าเกิดเป็นฝั่งตั้งรับนี่ก็คงตายเละเทะหมดเลยนะครับเพราะว่า status นี่ผมไม่พูดถึงเลยนะครับเพราะว่ามันเก่ามากแล้ว คือใส่เกียร์ยังไงก็ไม่สามารถที่จะเสริมให้มันแข็งแกร่งได้ไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่า status เนี่ยมันแบบสุดตะเก่าแล้วนะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ ยกเว้นตัว buff นะตัว buff นี่ยังเอามา buff ได้อยู่นะครับ มีตัวบินนะครับขอไม่เล่นนะครับคนไทยขอข้ามไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคทีมนี้ครับ จะไหวหรือเปล่า เอาละเรามาทดสอบดูนะครับว่า Ranger นะครับยุคสุด เก่าเลยนะเก่าแบบเก่ากึกเลยนะครับ โอ้แต่สังเกตนะครับว่าตัวก๊อปปี้เขาเนี่ยมันก๊อปปี้ติดค่อนข้างจะไวนะครับคือ Ranger เนี่ยตัวยิ่งเก่านะครับมันจะยิ่งโดนนะครับกระทำค่อนข้างจะง่ายดายอยู่กันนะ ผมขอเน้นทีมแรกก่อนครับขอแบบหยุดยั้งก่อนเพราะว่าเขาออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับโอ้โหแล้วดูก๊อปปี้ไปนะครับ รอบนี้ไม่น่าจะรอดนะ เราสร้างกลุ่มไม่ได้เลยครับ เอ้ยซิลเวอร์ไลออสยังอยู่ครับโอ้โหยืนอยู่ได้นะเพราะว่าศัตรูเขาไม่มีตัวแบบยิงมาลึกๆนะครับผมขอ ทำลายกลุ่มก่อนแล้วกันนะ อาจจะทำลายได้มากมายขนาดไหน โอ้โหไม่ไหวครับ เขายังอยู่กันเยอะเลยนะ เรียบร้อยรอบนี้ก็ แพ้นะครับไม่ไหวแล้ว แพ้ไปครับเพราะว่าตัว Ranger เขาค่อนข้างจะ เจ๋งอยู่เหมือนกันนะ โอเค2รอบสุดท้ายครับมาดูกันว่าจะชนะได้ทั้งหมดกี่ครั้งก็ชนะไป2ทีเลยนะ มีตัวบินครับ ขี้เกียจมาจัดทีมใหม่นะโอเคมาเจอกับทีมนี้ครับ รอบที่4ผลจะเป็นไงบ้างคืออย่าดราม่านะผมกุดมาให้ดูเฉยๆนะครับ มีน้องๆถามถึงนะครับ Ranger ตัวเก่าๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คือถ้าเกิดเป็นตัวทาง buff เนี่ยมันก็แบบพอจะนำมาใช้ได้บ้างนะครับ ตัวแบบ damage นี่อย่าไปคาดหวังนะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะช่วยอะไรได้มากมายนะครับก็ไม่มีอะไรละ นะครับโอ้แต่เสียดายนะตัวบราวซิลเวอร์ออสนะครับเขาค่อนข้างจะยืนไกลนะครับแล้วมันก็พอจะแบบหลบ skill ได้นะด้วยตำแหน่งยืนของเขานะครับผมพัดนะครับแล้วก็ใช้ ตัวของชูนกยักษ์นะครับ แบบวิ่งไป พัดกลับมาครับ โอเคจังหวะนี้มา ลุ้นกันครับลงน้ำแข็งให้พี่หน่อยเราจะได้ ศาสตร์อมตะคืนนะครับ จังหวะนี้ต้องเอาทนายมาช่วยหน่อยนะครับช่วยหยุดยั้งนะทนายนี่ไม่ได้เอามาใช้ทำอะไรมากนะครับเอามาช่วยหยุดยั้งนะครับให้ พอโดน stun เนี่ยมันก็จะแบบเงียบๆกันไปนิดนึงนะโดยเฉพาะพวก Ranger ตัวหลังๆนะครับ ขอยังคงพึ่งทีม A ก่อนนะพึ่งทีม A ก่อนครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวแพ้แน่นอนครับ ทนายเริ่ม stun ครับทนายเริ่มทำงานแล้วโอเคอย่างนี้มีลุ้นครับ ให้ทนายนะครับ stun หยุดยั้งนะครับทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไหวไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะดันออกได้หรือเปล่าโอ้ดูเหมือนจะดันไม่ไหวแล้วนะเมเลียดัสเขาแบบว่า โหดมากครับ เยี่ยมเกรียมเหลือเกินโอ้โหไม่ไหวครับ อ่ะแพ้ไปนะครับชนะ2แพ้2อ่ะมาดู ทีมสุดท้ายแล้วกันนะ ว่าจะเอาชนะได้ไหมคือหลักๆก็คือใช้5ตัวนั่นแหละ แล้วก็เอาไอ้ตัวเก่านะครับมาเสริมนะครับทีมนี้โหดไม่เอาหลบเดือขอหลบบ้างเนื้อนะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าน่าจะสู้กับทีม ประมาณไหนได้บ้างนะครับ ตัวบินครับข้ามไป คนนี้เจอค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะมาตีผมบ่อยมากเหลือเกินนะ ทีมนี้ครับมีทนายด้วยมาลองดูครับ คอมโบความสามารถเพียบเลยทีเดียว มาดูกันครับรอบสุดท้ายกับโคโรโบเก่า5ตัวนะครับมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็จะปล่อยนะครับในช่วงที่แบบว่า Ranger เรายังไม่ถึงขั้น เสียเปรียบอะไรมากมายนะครับ ก็จะเอาออกมา buff นะครับ ช่วย stun กลุ่มหลัง โอ้โดนละแร่ผมนี่เริ่มจะหมดแล้วนะครับ เริ่มจะหมดแล้วนะครับคือ combo เขาว่า ตัดแร่นะครับใช้ดีนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ โอ้โหแร่หมดแล้วอ่ะผมขอ จัดการกลุ่มเขาสักนิดนึงดีกว่านะ ไม่รอดครับรอบนี้ จบเลยครับ อ่ะชนะ2แพ้3นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ย combo มีคนถามถึงดารุมะเยอะนะครับคือถ้าเกิดนำมาใช้ combo เนี่ยมันก็นำมาใช้ได้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวหลักนะคือ Ranger ต้องดูนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวหลักอ่ะอย่างผมเนี่ยสมมุติผมบอกว่า เนี่ยผมใช้เนี่ยทีมเนี้ย ขึ้นไป Master 3 Master 2ได้ก็คงมีแต่คนลุมด่าผมนะ ว่ามันไม่ใช่ตัวแบกนะครับบางคนนะบอกว่า สมมติผมบอกว่า Ranger ตัวนี้สมมติบอกว่าบราวน์เทพซุดเนี่ยไม่เก่งแล้ว อย่าไปใช้เลยนะครับมีตัวอื่นๆดีกว่าสมมติมีคนมาบอกว่าพี่ผมใช้บราวน์เทพซุดอยู่ Master 2โอ้โหแต่ปรากฏทีมรอบข้างนี่แบบเป็นตัวโหดๆ max gear แบบเทพๆหมดเลยนะแล้วก็มาบอกว่าบราวน์เทพซุดดีแบบนี้ก็ไม่ได้นะมันต้องดูว่าตัวไหนเป็นตัวหลักเป็นตัวแบกนะครับตัวไหนเป็นตัวนำมาเสริมนะเพราะว่าตัวเสริมบางตัวเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะแต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นบราวน์เทพซุดเนี้ยก็ไม่ค่อยดีละถ้าอยากเล่นทาง combo ตัดแรกเนี่ยดาร์กบราวอย่างนี้เป็นตัวที่เปิดได้ครับและเปิดได้ในกาชา6ปีครึ่งนะมีคนบอกว่าเปิดได้หลายคนแล้วนะครับผมเห็นมีคนนึงบอกว่าเปิดไม่ได้ผมก็งงเฮ้ยมันเป็นตัวที่แบบยังเปิดหาได้อยู่นะไม่ใช่ตัว limited แต่อย่างใดนะครับ โอเคครับวันนี้บทสรุปครับโคโลโบเก่า5 ตัวนะครับกับ4โคโลโบนะก็ นำมาใช้อะไรมากไม่ได้นะหลักๆก็เป็นทีมทางด้านซ้ายนั่นแหละก็ชนะไป2ทีครับแล้วก็แพ้ไป3ทีนะครับตัวนี้นะครับเสียดายนะผมมองว่าตัวนี้เนี่ย buff ค่อนข้างจะดีนะครับ buff ค่อนข้างจะลึกนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะ status นะครับค่อนข้างจะแจ่มอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ค่อนข้างจะไกลนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่นี่ก็ไวด้วยนะค่อนข้างจะดีนะครับจอมโจรคิดก็เช่นเดียวกันนะปัจจุบันก็โอ้โหถ้าเกิดไปเล่นคงไปแบบหลีกเรื่องล่างเลยนะครับคือ status มันก็พอจะได้อยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าพลังเวทโจมตีนะครับกับพลังชีวิตเนี่ยก็ไม่ต่างจาก Ranger ที่แบบ status ห่วยๆอ่ะก็พอได้อยู่ส่วน skill เขาก็999 จุดนะครับใครมีเนี่ยจอมโจรคิดก็พอจะใช้ได้ติดตรงที่ว่ามันไม่มีธาตุนะเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับส่วน2ตัวนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ คือแม้ว่า buff จะแบบเหมือนจะดูดีนะครับแต่ว่าตัวเลข status นี่คือหลักหมื่นหลักแสนนะครับเก่าเกินไปนะ ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเดือนหน้านะครับตุลาคมโคโร Ranger จะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ไปรอนู่นเลยนะช่วงสักปลายเดือนนะครับเดี๋ยวค่อยทำข่าวสารให้ดูกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกับโคโรโบเก่าที่เราคิดถึงนะครับวันนี้ก็ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ